เศรษฐกิจที่กำลังผลักดันอยู่เหมือนกันนะคะกัญชาแล้วก็กัญชงค่ะกระทรวงสาธารณสุขเตรียมพร้อมในการผลักดันจะให้กัญชาและกัญชงนั้นปลูกเยอะขึ้นแล้วก็ให้ไทยเป็นหับในการผลิตทั้งกัญชาและกัญชงนะคะซึ่งหน่วยงานด้านการวิจัยของไทยก็ระบุว่าน่าจะต้องมีการเพิ่มเทคโนโลยีเข้ามาให้มีมาตรฐานมากขึ้นเพื่อประโยชน์ในการรับรองผลค่ะ นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพูดถึงการปลดล็อกกัญชากัญชงทางเลือกใหม่ของสังคมไทยนะคะบอกว่าหลังจากมีการถอดกัญชาและกัญชงพ้นจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ 5 และเปิดโอกาสให้สถาบันองค์กรวิสาหกิจปลูกกัญชาก็มีผู้ที่มาขออนุญาตไปแล้วกว่า100 แห่งด้วยกันนะคะแล้วก็ประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้รับอนุญาตกันไปแล้วค่ะมีการทดลองปลูกกันหลายพื้นที่เพื่อนำมาสกัดใช้ในทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆปัจจุบันไทยก็มีหลากหลายสายพันธุ์ทั้งกัญชากัญชงตั้งเป้าว่าอนาคตจะเป็นฐานการผลิตของโลกหรือว่าหับให้ได้อย่างแน่นอนนะคะ
ขณะที่การเปิดเวทีสัมมนากัญชาก็สะท้อนว่ากัญชาถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ นอกจากส่งเสริมการปลูกแล้วนะฮะต้องมีหน่วยงานรับรองเพื่อใช้ในการวิจัย โดยรัฐบาลเนี่ยต้องเข้ามาส่งเสริมอย่างจริงจังเพราะว่าลักษณะของกัญชากลายเป็นพืชหรือว่าผลไม้ประจำถิ่น แต่ว่าต้องเป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อการส่งออก
เราแค่เอาร่วมแนวคิดนะครับ แนวคิดที่ถูกทางตั้งแต่เชียงรายถึงปักใต้ถึงข้ามไปมาเลเซียนะครับ ในเขตอาเซียนเราพยายามจะรวบรวมแนวความคิดที่ถูกทางไปสร้างสิ่งที่มันถูกต้อง
สำหรับกลุ่มวิสาหกิจที่มีความประสงค์ต้องการปลูกกัญชาครับก็จะต้องได้รับการสนับสนุนจากนักวิจัยหรือว่าสถาบันที่มีความเชี่ยวชาญ ในการคิดคำนวณตามความต้องการผลผลิต ต้นทุนการปลูก พร้อมทั้งคิดคำนวณความต้องการสกัด CBD เพื่อวางแผนกระบวนการกลั่นสาร และก็ให้คำแนะนำต่อวิสาหกิจชุมชนต่อไป เพราะว่าการปลูกและก็ผลิตในแต่ละภูมิภาคนะครับจะให้ผลที่ไม่เท่ากันนะครับ
ดึงนักท่องเที่ยวทั่วโลกให้มาชิมกัญชา ที่อย่างทางการแพทย์ ด้วยแล้วก็มารักษา โรคที่บ้านเรา ด้วยกัญชาครับ
ก็ต้องมีการดูในเรื่องของข้อมูลทางวิชาการกันด้วยแล้วก็มีแนวทางจะนำเสนอจากทางเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรสองทาราจังหวัดนครพนมอันนี้ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนอีกแห่งหนึ่งนะคะเขามีกลุ่มครูที่เกษียณแล้วซึ่งล้วนแล้วแต่มีภาระหนี้สินที่เฉลี่ยต่อคนประมาณ 1-3 ล้านบาทค่ะจะมาร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเตรียมพัฒนากัญชาของกลุ่มด้วยงานวิจัยก็จะเป็นแนวทางในการสร้างรายได้เพื่อปลดหนี้ต่อไปค่ะ